สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไป นะคะ ส่วนคลิปของความรักเนี่ยก็จะแยกให้นะคะ แล้วใครที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองก็ไปตรวจเช็คลัคนามาก่อนนะ แล้วก็ดูของอาจารย์ได้ทั้งสองคลิปเลยนะคะ ทั้งราศีและลัคนา และอันไหนที่มีเคล็ดลับหรือ วิธีการแก้ไขแนะนำ ที่คิดว่าคลิปนั้นตรงกับเราก็เอาไปปรับปรุงใช้ได้ หรือว่าจะเอาไปปรับปรุงใช้ได้ทั้งสองคลิปเลยก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะ ก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะ ยังมีราหูค้นทรัพย์อยู่นะจนถึงปีหน้า นะคะ ก็ให้ระวังเรื่อง ค่าใช้จ่ายต่างๆนิดนึงนะคะ ส่วนอย่างอื่นน่ะดีหมด ดวงกำลังจะขึ้น ดวงกำลังจะเปิดแล้วนะ ชาวลัคนาราศีเมษนะ ดวงกำลังจะขึ้นมาก นะ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเลย ไพ่เศียร108นะคะ ทั้ง5เศียรนะ 5ใบได้แก่ใบนี้ก่อนอ่ะอันนี้เป็นเศียรองคตนะคะ องคตคือใคร ถ้าเกิดว่าใครดูตามคลิปตลอดก็น่าจะจำได้นะคะ องคตก็คือลูกของพาลี กับพระนางมณโฑ ที่พาลีไปแย่งพระนางมณโฑมานะคะ แล้วก็ได้นางมณโฑเป็นภรรยาก่อนปู่ทศกัณฐ์ นะคะ แล้วก็องคตเนี่ยพอเขาคืนนางมณโฑก็ต้องพระฤาษีที่เป็นพระอาจารย์ของพาลีอ่ะก็เหมือนกับว่าเอาเด็กคนนี้ไปใส่ในท้องแพะ ไว้พอถึงกำหนดคลอดก็ผ่าท้องแพะออกมา ประมาณนี้มันเป็นเรื่องเล่าที่มหัศจรรย์มากนะคะ <laughs> นะแล้วก็คืนตัวนางมณโฑให้กับปู่ทศกัณฐ์ไป แล้วตรงนี้ ไพ่เศียรที่สองนะอยู่ตรงกลางเลยสถิตอยู่กับคุณภายในเดือนกรกฎาคมนี้ทั้งเดือนก็คือเศียรของปู่ทศกัณฐ์หน้าทองนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นเศียร ปู่พญานาคนี่พญานาค นะคะอยู่ด้านหลังนี้ อันนี้คือเศียรนะคะ ตัวจริงเสียงจริงอยู่ตรงนู้น <laughs> นะคะ แล้วก็ไพ่สรุปจะเป็นพระแม่สุรสวดีกับพระนารายณ์ ทีนี้เราดู ดูก่อนว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะซึ่งมีปู่ทศกัณฐ์สถิตอยู่ด้วย อันนี้ บ่งบอกหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีเมษนะจะมีเสน่ห์มากเลยภายในเดือนหน้านี้ไม่รู้ว่าทำไม จะมีเสน่ห์มากนะคะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังการผิดศีลข้อ3หรือความลุ่มหลงในเพศตรงข้ามอย่างโงหัวไม่ขึ้น หรือว่ารักมากหลงมาก ตามใจเขาทุกอย่างอะไรแบบนี้บางทีตามใจไม่ เหตุผล ที่ไม่โอเคก็ยังตามใจอยู่ อย่างนี้นะคะคือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ นะระวังเรื่องการผิดศีลเพราะว่าจะมีคน เข้ามาหาด้วยนะคะมีคนเข้ามาหามีคนแอบมองแอบชอบอะไรอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ให้ระวังให้ดีแล้วกันในจุดนี้นะในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ว่าดู โดยรวมแล้วในครอบครัวนะความรักกับสามีหรือกับภรรยาเนี่ยของชาวเมษเนี่ย มีความสุขยังอยู่ด้วยกันด้วยดีแล้วมีความสุขแล้วรักกันมากขึ้น รักกันมากขึ้นเหมือน มีอะไรบางอย่างทำให้ เมษกับคู่เนี่ย ตัดกันไม่ขาดแล้วรักยิ่งรักกันมาก นะอีกนัยยะหนึ่ง ที่ได้เศียรปู่ทศกัณฐ์อยู่เนี่ยนะ อาจจะหมายถึงว่าชาวเมษทั้งผู้ชายและผู้หญิงอาจจะได้บุตรบริวารอาจจะมีการต้อนรับสมาชิกใหม่ก็ได้ นะอาจจะมีลูกเพิ่มได้ลูกเพิ่ม นะคะหรือคนที่ยังไม่มีลูกก็อาจจะประสบความสำเร็จมีลูกแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวมันแน่นแฟ้นมากขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วคู่ของชาวเมษเนี่ย ก็จะตามใจเมษมากขึ้นด้วยแล้วเมษก็ตามใจเขามากขึ้นด้วยแต่ว่าในการตามใจ แบบนี้ที่อาจารย์เห็นก็คือมันไม่ได้ผิดทำนองคองธรรมอะไรหรอกมันก็อยู่ในกรอบของครอบครัวนี่แหละที่คนสองคนยังรับได้แต่ทีเนี้ยมันจะมีบุคคลที่3เข้ามาคือจ้องที่จะ แย่งชิงเมษไปอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาอาจจะเห็นความสำคัญความเก่ง ความอะไรในตัวของเมษอ่ะค่อนข้างเยอะที่อยากได้ไปเป็นคู่แต่มาที่หลัง ไม่สามารถแล้วนะคะแต่เขาก็ยังเพียรพยายามอยู่เพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังให้ดีนะคะ นะให้ระวังให้ดีอาจจะมีคนประเภทนี้เข้ามานะเราก็วางตัวซะให้เขาเป็นแค่กัลยาณมิตรที่ดีอะไรก็คือสร้างกำแพงขีดเส้นเอาไว้แล้วก็ปัญหาจะไม่เกิดกับในครอบครัวเลยเพราะว่า ดูแล้วจากไพ่นี่มีความสุขนะคะมีความสุขดี นะแล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน นะในหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีเมษนะเมื่อกี้บอกแล้วว่าอยู่ที่ขาขึ้น นะคะแต่ว่ายังมีราหูค้นทรัพย์อยู่แต่ว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรก็คือยังใช้ได้อยู่นะคือหน้าที่การงานเนี่ยสิ่งที่ทำมั่นคงในอนาคตแล้วก็ได้เงินด้วยนะคะได้เงินก้อนได้เงินเป็นกอบเป็นกำหลังจากนี้เป็นต้นไปนะนับจากเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะค่อยๆเห็นแววแล้ว นะแล้วก็จะชัดเจนเมื่อเดือนกรกฎาเป็นต้นไปจนถึง65เลยถึงปีหน้าหน้าที่การงานที่ชาวเมษกำลังทำอยู่ณเวลานี้นะคะหรือคิดจะริเริ่มทำธุรกิจใหม่หรือทำอะไรจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับตัวเองดวงคนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่ดวงเมษขึ้น ดวงคนอื่นจะแย่ทำอะไรไม่ค่อยดีแต่เมษทำได้ นะคะเมษทำได้เมษเป็นนักสู้นะคะ กำลังจะดีแล้วเรื่องงานจะดีมากๆเลยใครทำ2อย่าง3อย่างก็คือจะได้หมดเลยเพราะว่าคุณได้เศียรปู่ทศกัณฐ์ไงปู่ทศกัณฐ์รวยจะตาย นะกรุงลงกาเป็นทองเป็นทองทั้งหมดแล้วเครื่องประดับของปู่นะถ้าใครดูในเรื่องรามเกียรติ์หรือว่า เรื่องอะไรนะพระศิวะมหาเทพอะไรที่ทางอินเดียทำอ่ะคือเครื่องทรงทุกอย่างที่ท่านใส่คือจะเป็นทองหมดเลย นะคะร่ำรวยเมษไม่ต้องกลัวเลยว่าเมษจะจนเมษสบายสบายตอนแก่แต่เด็กๆอาจจะลำบากแต่ว่าพอมาถึงกลางคนแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะจะไม่ค่อยระหกระเหินเท่าไหร่แล้วจะมีถิ่นฐานที่มั่นคงในตอนแก่มีทรัพย์สมบัติตอนแก่นะคะนะตอนที่วัยกลางคนอายุมากขึ้นนะก็จะประสบความสำเร็จแล้ว อดใจนิดนึงเรื่องงานไม่ต้องห่วงนะคะส่วนคนที่ ทำงาน เป็นลูกจ้างในบริษัทนะคะหรือเป็นพนักงานเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เดินทางนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเจรจาเรื่องธุรกิจให้แก่บริษัท นะคะ ก็ เหมือนกับว่าบริษัทเห็นความสำคัญนะ ก็เลยให้คุณเนี่ยไปทำการเจรจาการค้าหรืออะไรบางอย่างแต่ให้ระวังปัญหานิดนึงนะคะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรคุณได้ไปทำเต็มที่แต่บางทีด้วยปัจจัย รอบข้างเนี่ยหรือปัจจัยด้วยภาวะเศรษฐกิจสังคมอ่ะ โปรเจกต์ที่คุณไปคุยหรือว่าไปทำให้กับบริษัทอาจจะต้องเลื่อนออกไปนิดนึงนะมันอาจจะ ไม่สำเร็จเต็มร้อยแต่อาจจะต้องรอเวลานะอาจจะต้องรอเวลารอเหตุการณ์คลี่คลายแล้วคุณอาจจะเจรจาได้สำเร็จหรือบริษัทคู่ค้าอาจจะทำได้สำเร็จนะแต่ต้องใช้เวลานานนิดนึงก็อย่าใจร้อนนะคะแล้วก็การเดินทางก็ต้องระวังโรคระบาดด้วยนะแล้วการติดต่อของชาวเมษที่ทำเกี่ยวกับต่างชาติ นะประสานงานต่างชาตินะคะ ก็จะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จส่วนคนที่ทำ เป็นของตัวเองนะค้าขายออนไลน์หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลทั้งหลายจะประสบความสำเร็จอย่างสูง นะคะประสบความสำเร็จมาก นะ ทีนี้ คุณได้เศียรองคตเนี่ย กับเศียรพญานาคเนี่ยองคตนี่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกแล้วคุณอาจจะ มีโอกาสได้เดินทางไกลแต่การเจรจานั้นน่ะ อาจจะ ไม่สำเร็จทั้ง 100% อาจจะได้แค่ 70% 80% แต่ว่าคุณได้ทำหน้าที่ของคุณได้เต็มที่นะผู้ใหญ่เขาเห็นเขาจะเมตตาเขาอาจจะ หยิบยื่นงานชนิดอื่นให้คุณต่อไปเพราะว่านี่คือความสามารถ ที่สุดแล้วที่คุณแสดงออกมาแต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมไง มันยังทำให้ไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะคะแต่คุณจะได้มอบหมายงานใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ไปที่ ใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะของชาวเมษนะคะแล้วก็ ภายภาคหน้าเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างสูง นะในสิ่งที่ทำณเวลานี้นะคะ แล้วก็ชาวเมษนะอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับสายบุญนะคะ อาจจะได้ทำบุญกับคนที่หมู่มากอาจจะได้ไปบวชนะอาจจะบวชชีพราหมณ์บวชพระหรือว่าอาจจะได้ไปทำบุญ นะที่มันเป็นบุญใหญ่ แล้วก็ไปกันเป็นหมู่คณะหรือไปกับคนเยอะๆหรือคนหลายๆคนนะคะ ทีนี้ ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะมันไปเป็นการดีแต่ตอนนี้มีโรคระบาดถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะจะโอนเงินไปโอนแอปไปอะไรก็ได้แล้วอธิษฐานกรวดน้ำกลางคืนสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่บ้านทำแบบนี้แทนก็ได้แต่ถ้าเราไปในหมู่เครือญาติเรา ไป 2-3 คนอะไรแบบนี้ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงนะคะนะก็เว้นระยะห่างไปก็ไม่ต้องไปคลุกคลีกับคนอื่นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ดูความเหมาะสมเอานะคะแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเองนะคะแต่มีโอกาสได้เดินทางทางสายบุญมีโอกาสได้บวชนะคะ งานเงินบอกแล้วชีวิตครอบครัวบอกแล้วนะคะชาวเมษนี่ไม่น่าห่วงอะไรเลยนอกจากจะมีคนเข้ามาแค่นั้นเอง นะคะ ในส่วนของเรื่องสุขภาพ ชาวเมษสุขภาพยังดีอยู่นะคะยังแข็งแรงอยู่ นะยังไม่มีปัญหาอะไรใครที่เป็นโรคภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลตัวเองดีๆ นะคะ ดูจากในนี้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นแต่อาจจะเป็นโรคกรรมเก่านิดเดียวนะอาจจะเป็นที่ปวดหลังนิดนึงอะไรนิดนึงแล้วก็หายไปเองไปใส่บาตรทำบุญให้เขาแล้วก็ สวดมนต์เยอะแล้วก็ โรคกรรมเก่าจะหายไปเองหายเป็นปิดทิ้งเลย นะคะแต่ต้องตั้งใจทำจริงๆใส่บาตรอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรซะเพราะว่าหนึ่งในนี้ชาวเมษอาจจะมีวิบากกรรมอาจจะเคย ฆ่าสัตว์แต่อาจจะเคยไปตีหลังเขาให้เขาเจ็บปวดทรมานหรืออะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นกงกลางกงเกวียนวนมาแล้วในชาตินี้ แต่ว่าจะหายได้ให้ไปใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานไปเลยว่าสิ่งที่ทำให้เราปวดหลังปวดกระดูกปวดตรงไหนก็ตามเนี่ย ให้หายให้เขาไปแล้วเดี๋ยวจะหายไปเองนะคะแล้วที่เหลือเนี่ยก็ปรึกษาหมอก็ได้นะคะไปหาหมอตรวจเช็คอะไรก็ได้นะคะ ส่วน ไพ่สรุปเนี่ยก็เป็นพระนารายณ์กับพระแม่สุรสวดีนะ งานที่ชาวเมษทำนะคะ จะประสบความสำเร็จด้วยดีมีโอกาสได้เดินทางแล้วก็มีข่าวจากทางไกลมาเป็นข่าวดี ข่าวดีจากทางไกลนะคะอาจจะได้รับทรัพย์จากทางไกลหรือคู่ของชาวเมษอาจจะ ทำอะไรที่แบบว่าติดต่อกับต่างประเทศแล้วประสบความสำเร็จ มีข่าวดีจากทางไกลอะค่ะนะแล้วก็มีโอกาสได้เงินด้วยได้เงินจากทางไกล นะคะแต่ว่าโชคลาภจากการเสี่ยงมีบ้างเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยไม่เยอะแต่มันจะมีโชคด้วยสติปัญญาตัวเองด้วยจากงานที่ทำขึ้นมานะคะจะประสบความสำเร็จมาก ส่วนในเรื่อง ของวิธีแก้เคล็ดแล้วกันอยากให้ใส่บาตรนะแล้วก็ ทำบุญ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน นะคะแผ่เมตตาให้เขาไปแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์ ให้ชำระหนี้สงฆ์นะคะ ถ้าไถ่ชีวิต สัตว์ได้นะก็ทำบ้างนะคะเมษที่ไม่ค่อยได้ทำเนี่ยให้ทำบ้างส่วนสีนะ ที่เป็นสีนำโชคของชาวเมษในเดือนกรกฎาคมนี่นะ สีเหลือง นะคะให้ใส่สีเหลืองสีทอง นะคะ สีเหลืองสีทอง เหลืองอ่อนๆหรืออะไรล่ะ ส้มแต่เป็นส้มอ่อนๆอ่อนเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ฉูดฉาด นะคะไม่ต้องใส่ฉูดฉาดกระเป๋าตังค์อาจจะเป็นสีส้มก็ได้สีเหลืองก็ได้ นะคะ เอาไปให้ครูบาอาจารย์ที่ไหนเจอก็ได้ที่เรานับถืออย่างเงี้ยเพราะว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่เป็นเดือนที่เงินเข้า นะมีเงินเข้ามีเงินไหลเวียนแต่เมษก็ต้องระวัง เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะจับจ่ายใช้สอยอะไรแบบนี้มันก็ ราหูค้นทรัพย์อะนะมันก็ค้นกระเป๋าตังค์เราไปเรื่อยแหละมาทางไหนมันก็เดี๋ยวมันก็จะมีทางออกแต่คือเราต้องหาวิธีทางเก็บเอาไปฝากธนาคารไว้หรือเอาไปซื้อสลากออมสินซื้ออะไรคือทำแบบนี้ไว้อะมันก็จะไม่หลุดออกมาแต่ถ้าเก็บเงินไว้กับตัวนะเมษจะไม่ค่อยเหลือนะคะก็คือให้ระวังมีห่วงแค่เรื่องเดียวเรื่องนี้แต่ว่ายังมีการหมุนการเงินได้นะคะหมุนไปได้อะไรไปได้แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเหมือนกันค่อนข้างเยอะ นอกนั้นอุบัติเหตุการเดินทางนะไม่มี เดินทางได้ สะดวกปลอดภัยก่อนออกจากบ้านก็อาราธนา พระเครื่องอะไรห้อยคอไปบอกครูบาอาจารย์ก่อนออกบ้านอะไรก็ว่าไปนะคะนะเมษก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะห่วงเรื่องการเงินกับเรื่องบุคคลที่จะเข้ามา สร้างปัญหาให้นิดนึงแล้วก็เมื่อตอนต้นๆบอกแล้วเนาะว่า เมษอาจจะมีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกใหม่นะอาจจะมีคนใหม่มีลูกเกิดขึ้นในครอบครัวและทำให้ครอบครัวแน่นแฟ้นทีนี้เมื่อเมษมีลูกจริงๆคนที่ไม่มีลูกนะถ้ามีลูกจริงๆลูกนั้นจะเป็นอภิชาตบุตรมาเกิดแล้วก็จะให้โชคให้ลาภกับเมษ นะคะจะให้โชคให้ลาภเพราะฉะนั้นตอนที่คุณ ตั้งครรภ์ หรือว่ามีเด็กอยู่ในท้องเนี่ยคุณขออะไรเขาก็ได้ นะไม่เชื่อลองทำดูคือให้ทำใส่บาตรได้ใส่แล้วก็กลางคืนอ่ะพาเขาสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาเขาจะอยู่ในท้องเราอยู่แล้วไงเขาจะรับรู้ได้แล้วเขาเป็นเทวดามาเกิดเขาจะให้โชคกับผู้เป็นแม่และเป็นพ่อ ไม่ว่าโชคทางใดทางหนึ่งนะไม่หน้าที่การงานธุรกิจหรือไม่ก็โชคลาภฟุกๆจะได้มาเขาจะเป็นคนดึงมาแล้วก็ ให้พรกับเรานะคะเพราะว่าบุญเขาเยอะนะเมษก็บุญเยอะเหมือนกันในบางดวงนะสำหรับคนบางดวงเมษก็จะมีดวงจิตผูกพันกันกับเทวดาองค์น้อยนี้นะเพราะเมษก็มาจากจิตบางคนเคลื่อนจากที่สูง นะก็จะได้เขามานะคะก็ให้ดูแลดีๆนะทำตั้งแต่อยู่ในท้องอย่างนี้เลยนะคะส่วนใครที่ ทราบแล้วอยากจะดูฤกษ์คลอดหรือว่า อยากจะดูฤกษ์โกนผมไฟฤกษ์อะไรแบบนี้นะคะหรือว่าตรวจเช็คดวงชะตาในด้านอื่นๆนะก็ติดต่อน้องแอดมินมาได้นะคะเราบุญสัมพันธ์กันอาจารย์ก็จะดูให้ทุกคนเลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok ด้วยนะคะถ้าสนใจก็ ติดต่อน้องแอดมินมาได้นะคะ ในคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอฝากคลิปของอาจารย์ไว้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะคะแล้วก็รบกวนแชร์ไปนิดนึงนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่เพื่อนๆที่เขายังไม่ได้ฟังเขาจะได้ทราบวิธีแก้ไขภายในเดือนนั้นๆนะคะ คุณแชร์ไป คุณได้บุญอาจารย์ก็ได้บุญด้วยแล้วก็ครูบาอาจารย์ของอาจารย์นะคะที่อยู่ในหัวโขนในเศียรที่อาจารย์นับถือท่านก็ได้บุญบารมีไปด้วยนะคะค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า